สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Ronron อีกเป็นประจำเช่นเคยนะครับ สำหรับในคลิปนี้จะนำทุกคนนะครับไปกราบพระขอพรนะครับ ไปกราบ รูปปั้น รูปเหมือนพระเกจิชื่อดังในประเทศไทยของเรา ที่รวบรวมไว้ที่อาคารพิพิธภัณฑ์สักทอง วัดเทวราชกุญชรวรวิหารนะครับ เขตดุสิตกรุงเทพมหานครครับ ครับในขณะนี้เราก็เดินทางมาถึงที่วัดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศตรงหน้าอาคารพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็จะมีรูป ปั้นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณให้เราได้ ขอพรก่อนที่เราจะเข้าไปภายในอาคารพิพิธภัณฑ์นะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ภายในอาคารพิพิธภัณฑ์แล้วครับ ตรงนี้ก็เป็น ห้องจัดแสดง รูปเหมือนนะครับ หรือว่ารูปปั้นพระเกจิชื่อดังในประเทศไทยของเรา นะครับจำนวน สิบเก้า องค์ด้วยกันนะครับ ครับรูปแรกสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโคสิตาราม กรุงเทพมหานครครับ รูปที่สองหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับ รูปที่สามหลวงปู่ทวด วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีครับ รูปที่สี่หลวงปู่แหวน วัดดอยแม่ปัง จังหวัดเชียงใหม่ครับ รูปที่ห้าพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ วัดธาตุน้อย จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ครับ รูปที่หก หลวงปู่เทศ เทศรังสี วัดหินหมากเป้ง จังหวัดหนองคายครับ เจ็ด หลวงพ่อพุทธทาสภิกขุ วัดร้างตระพังจิก จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ รูปที่แปด หลวงพ่อเกษมเขมโก สุสานไตรรักษ์ จังหวัดลำปางครับ เก้า หลวงปู่ฟั่น วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนครครับ รูปที่สิบ หลวงปู่มั่น วัดป่าสุทธาวาส จังหวัดสกลนครครับ สิบเอ็ด หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาทครับ สิบสอง หลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระ จังหวัดนครปฐมครับ รูปที่สิบสาม หลวงพ่อสด วัดปากน้ำ กรุงเทพมหานครครับ รูปที่สิบสี่ หลวงปู่ชา วัดหนองป่าพง จังหวัดอุบลราชธานีครับ รูปที่สิบห้า หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลี จังหวัดกรุงเทพมหานครครับ รูปที่สิบหก เจ้าคุณนอ วัดเทพศิรินทราวาส กรุงเทพมหานคร นามเดิมพระยานรรัตน ราชมานิตนะครับ รูปที่สิบเจ็ด หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ รูปที่สิบแปด พระครูบาศรีวิชัย วัดบ้านปาง จังหวัดลำพูนครับ รูปที่สิบเก้า พระเทพวิทยาคม หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ วัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมาครับ สำหรับพิพิธภัณฑ์สักทองตั้งอยู่วัดเทวราชกุญชรวรวิหารเขตดุสิตกรุงเทพมหานครนะครับ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ค่าเข้าชมท่านละ สามสิบ บาทนะครับ ถ้ามาเป็นหมู่คณะ ห้า ท่านขึ้นไป ท่านละ สิบห้า บาท ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และเด็กเข้าชมฟรีนะครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ